ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ขายน้ำเต้าหู้ วันหยุดคนอื่นแต่วันทำงานของเรา เฮ็ดงานซุมื้อบ่มีวันหยุดแล้วค่ะพี่น้อง เอาชิ้นเดียวเองบ่ลูก ระวังมันร่วง No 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 เห็นไหม เด็กน้อย กำลังดื้อกำลังดื้อ กำลังดื้อเลย วันนี้เขามีงานขาวดำ เขามีงานขาวดำพี่น้อง แม่ครัว มาขายโซนแม่ครัว มื้อนี้เอาออกป่า ออกป่าเสร็จแล้วก็เฮ็ดบุญต่อพี่น้อง เอ้ย เราไปขายของต่อเราดีกว่าพี่น้องเอ้ย นะ โอ้ย แม่ครัวหลายแรง ไปหาเงินต่อพี่น้อง หาเงินบาทก่อน เงินดอลลาร์ยังบ่ทันได้นำเขาดอก แก้ไขหยังบ่ทันได้เลย ตอนนี้ก็รออย่างเดียว พู้นนะ สามแม่ก็สามโตพี่น้อง คักแรง สามแม่ก็สามโต ดึงก็ยากยาก คนเอาช่วยก็บ่มี มาคนเดียวก็ดึงคนเดียวข้ามทางใหญ่อีกต่างหากนะ อันงัวก็เด่นพี่น้อง เนี่ย
เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่ารักษาปื้นๆเป็นกระจางลงได้แน่นอนและปลอดภัยด้วยลองใช้ดูนะคะ
ลมแรงพี่น้องลมแรงแรงเบิ่งเบิ่งให้ลมลม พู้นนะ เอาอันนี้ใช่ไหม
ลองเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ที่สุดครีมตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวขายของ
ตอนนั้นหนูซื้ออันนี้ไปรู้สึกว่ามัน
คมเหรอ อ๋อ โอเค เอาเท่าไหร่
ผมอะ
บรรยากาศดีแรงพี่น้องเอ้ย จะแม่นเขาเจ้าหลบมาแต่ทุ่งแต่ไทย ฮ้องเพลงพู้นนะ ลูกค้าข้อย นะ ร้องเพลงไปนำ กินขนมเราไปพร้อม ไป เราไปต่อค่ะพี่น้อง เพราะว่า ช่วงนี้แบบ มันลมแรง ลมพัดคักอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งกกไม้ปาดปลิว ไป หาเงิน หาเงินบาท เงินดอลลาร์ก็สะสมไปเรื่อยเรื่อย ตอนนี้ก็หาเงินบาทไปก่อน บรรยากาศในหมู่บ้านช่วงนี้ก็คึกคื้น เพราะว่า เอ่อ ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นกลับมาแต่ อ่า กรุงเทพกรุงไทยมาแต่เฮ็ดงานเฮ็ดการค่ะพี่น้องเอ้ย หอบเงินหอบคำมาให้ลูก อั่น ให้ลูก ที่ให้ตาให้ยายเลี้ยงให้ แล้วก็บางคนก็มาพักเอาความสุข เอาแรง เอากำลังไปเฮ็ดงานต่อ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ บ้านนอกชนบทเราได้กลับมาบ้านแต่ละเทื่อก็มีความสุขหลาย ขอให้ได้กลับมาอยู่ที่อ้อมกอดของครอบครัวก็มีความสุขแล้วพี่น้อง อย่าไปคิดหยังหลาย บ่ต้องร่ำต้องรวยหรอก ได้กลับมาเอากำลังแรงใจกลับไปสู้งานต่อก็มีความสุขแล้ว บางคนเพิ่นคิดว่า โอ๊ย บ่มีเงินจักสิกลับบ้านจั่งใด หลบไปก็ อั่น บ่มีเงินให้พ่อให้แม่ บ่มีเงินป่อนใส่มือใส่หยังจั่งซี้นะ บางคนก็คิดแนวนี้ แต่ว่าสำหรับหนูแหม่มขอให้แต่ได้กลับบ้านหนูแหม่มก็มีความสุขละ มีเงินบ่มีเงินเอาไว้ทีหลัง ขอให้ได้กลับบ้าน แค่นี้ก็ดีใจ ป่ะเราไปหาขายของต่อดีกว่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิออกมาทางอันนี้ละ จะออกมาทาง ทางแบบรถหลายแล้วค่ะทุกคน ออกจากทางซอยมาทางแบบหลักแล้ว มันก็จะมีรถหลาย ก็เลยเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน หาขายของแม่ค้าปากแดงว่ะ แม่ค้าปากแดงแดง ผู้เฒ่านั่งเคี้ยวหมาก นั่งเคี้ยวหมากอยู่พู้น บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวจอดรถ อั่น ปิดคลิปก่อนพี่น้อง